กล้วยน้ำว้าเอ๋ย เก็บมาจากสวน กลิ่นหอมนวลนวล ให้น้องไว้กิน ขนมนมเนย ไม่เคยได้ยิน เอามาปลอกกิน อร่อยจริงเอ้ย กล้วยน้ำว้าเอ๋ย เอามาบวชชี หอมหวานมันดี แม่สีช่างทำ ขออีกสักถ้วย สาวสวยคมขำ อิ่มแล้วร้องรำ สนุกจริงเอ้ย สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน อ่า เมื่อกี้ที่คุณครูพูดไป เกี่ยวกับอะไรนะ เป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับอะไรเอ่ย อ่า เกี่ยวกับกล้วยนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ อ่า เกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับลิงกินกล้วยนั่นเอง เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์ แผ่นรองปั้น ดินน้ำมัน ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆ ปั้นลำตัวของลิง ให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเรามาปั้นหน้าท้องของลิงกันค่ะ ติดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาเราจะมาปั้นแขนของลิงกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปั้นมือค่ะ จากนั้นก็นำมาติดกับตัวลิงแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาปั้นขากันเลยค่ะ ทำแบบเดียวกับมือเลยนะคะ จากนั้นก็ติดเท้าลงไปค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เอาไปต่อกับตัวลิงค่ะ แบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำหัวลิงกันนะคะ เด็กๆปั้นหัวลิงเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นมาปั้นตากันค่ะ อ้อ ก่อนจะไปปั้นตา เรามาปั้นหน้ากันก่อนค่ะ ปั้นหน้าให้ลิงก่อนนะคะ เด็กๆปั้นให้เป็นกลมๆ แล้วกดให้แบนแบบนี้นะคะ จากนั้น ปั้นปากของลิงกันค่ะ กดให้แบนๆแบบนี้เลยนะคะ ติดลงไปเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วเรามาใส่ตาให้ลิงกันนะคะ ติดตาดำเสร็จแล้วติดตาขาวให้ลิงอีกสักหน่อยค่ะ จากนั้นก็ติดจมูกค่ะ ติดแก้มค่ะ ปั้นหูค่ะ ปั้นให้เป็นกลมๆนะคะ แล้วกดให้แบนๆแบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เมื่อกดเป็นกลมๆทั้งสองข้างแล้ว นำมาติดที่หัวลิงค่ะ อ่า แล้วก็นำมาต่อที่ตัวลิงได้เลยค่ะ กดให้แน่นๆนะคะ จากนั้นมาปั้นหางกันค่ะ ปั้นให้เป็นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำไปติดที่ตัวลิงได้เลยค่ะ จากนั้นเรามาปั้นกล้วยกันค่ะ อ่า เริ่มจากผลกล้วยก่อนนะคะ ข้างในของกล้วยเป็นสีขาวๆแบบนี้ แล้วก็ปั้นเปลือกของกล้วยค่ะ กดให้แบนๆแบบนี้นะคะเด็กๆ จากนั้นนำมาประกอบกันค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ นี่คือลิงกินกล้วยของคุณครูเดือนค่ะ อ่า ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วถ่ายรูป ส่งมาให้คุณครูเดือนดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย